สวัสดีครับ พี่น้องสาวกนะครับ Cow Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาดู วัวนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นวัวใต้นะครับนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับตัวนี้นะครับโอ้โหหล่อเหลามากนะครับนะขาวสวยงามมากตัวนี้นะครับนะ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับนะตัวนี้น่าจะประมาณอายุ สี่ปีนะครับนะสี่ขวบนะครับเขาสวยมากนะครับ รอนะครับนะตัวนี้ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับนะ แต่ ขาวสวยนะครับนะ ตัวนี้เป็นวัวหนุ่มนะครับนะ สามขวบกว่านะครับตัวนี้ สวยนะครับรออนาคต เอาแน่นอนนะฮะ ตัวนี้ก็พอใช้ได้นะครับนะอ่า โอ้แต่ตัวนี้นี่สวยงามมากนะครับนะ หุ่นนะครับ หุ่นได้นะครับนะสี่ขวบกว่า สวยงามจริงๆนะครับตัวนี้ อย่าลืมนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเรานะครับสวัสดีครับ